สนับสนุนโดย www.facebook.com/jacktopUp
あの交差点でみんながもしスキップをして、もしあの街の真ん中で手をつないで空を見上げたら。
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในเกม Battleblock Theater นะคะ ก็อยู่กับ rindere จังนะคะ
ดินอะไรคุงนะครับ
อ้าวกำ
ก็อยู่กับผม วายมีอีกคนเช่นเคยนะครับผม
ใช่ค่ะ
พ่วง วันนี้เราก็พ่วงน้องเป็ดกับน้องไก่นะ
ใช่ค่ะ น้องเป็ดกับน้องไก่ กระดัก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 
เราจะไปลุยกันต่อ
มาเลยค่ะ
จริงๆว่า จริงๆเราจบด่าน3ด่านมันก็ปลดล็อก chapter 2เรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่เราก็จะมาเคลียร์ให้จบโดดเข้าครับเห็นทางโอ้ย
เฮ้ย โอ้โห
โอ้ย
เอาเราจะไปอย่างนั้นตรงไหน
มันต้องเหยียบหัวกันเปล่า
เออโอเคดีๆอ่ะ
แล้วทางเฮ้ยไม่
เออ ใช่ ต้องไปอย่างนี้
เจ๊ เจ๊
อ้าว
วัน เอาโหแล้วโหมดนี้
เอ้า ไม่เป็นไรเล่นหมดยากเผื่ออยากตัดต่อ
เดี๋ยวเจ๊ กด W
ก็หลีกทาง อ่ะไป เออ ระวัง เล่นหมดยากอีกแล้วนะคะ โอ
โอเค้
แล้วเราจะไปยังไงคะเนี่ย เอาใหม่ เดี๋ยวจะตัวรับใหม่นะคะ
โอเคครับ
มันไม่ถึง <laughs> เอาใหม่
เจ๊คนไปเจ๊จะโดนเลเซอร์โอเคเจ๊ W
เออ แล้วก็รอรับ เอื้อมมือรอรับ
ระวังอย่าโดดลงต่อนะ
แล้วเราจะไปยังไงอ่ะ
โอเค รอเลเซอร์มันจะเด้งโดดเด้งขึ้นไปโอเคเรามี
โอเค ไป
เมื่อกี้เห็น อ๋อรู้สึกจะออกขวาอีกไม่ได้ ให้แป๊บนะรู้สึกมันจะหลอกอะไรป่ะไม่โอเค
ลองกระโดดดู
เราไปซ้ายระวังตกรู
เอาเร็วๆ
มาเริ่มโอ้โหแล้วมันจับเวลาด้วย
เฮ้ย
โอเคครับ
เฮ้ยลืม
ระวังหัว อ้าวความ
เราจะไปยังไงวะ
ต้องโยนให้ไปตกตรงกลาง
โอเคค่ะ โอเคได้ เอาใหม่ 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 เอ้ากำเวน
โอ้ย อ่ะเจ๊ไป โดดทีนึงก่อนให้มันให้ข้างบนหัวแตก เฮ้ย
เฮ้ย
เกือบอย่าพึ่ง
โอเค โอเค เราต้อง
ต้องเรา
ง่ายๆนะคะ
ต้องค่อยๆแล้วก็ระวังดีๆนะ
ใช่ใช่ต้องค่อยๆ โอเคค่ะ
โอเคเจ๊กด W ครั้งรอเลเซอร์หมดก่อน โอ้โห
โอ้ยเราจะไปยังไงอ่ะอ๋อ
โอ้โห โอ้โห
นี่ไง เดี๋ยวรอให้เลเซอร์ไปก่อน
แป๊บเจ๊ ระวังหนามนะ
จะกระโดดยังไงดีคะเนี่ย
โดดให้พ้น โดดอย่างนั้นแหละ
เดี๋ยวดูเลเซอร์ก่อน
รอระวังไฟฟ้า แล้วเจ๊โดดต่อขึ้นไปข้างบนเลย รับด้วยโอเค
โอเคมาเรียบร้อยเอ้ยระวังระวัง
เรา รู้สึกมันต้องไปพร้อมกันนะให้เราลงไปพร้อมกัน
มัน เฮ้ยไม่ได้อะลงทางไหนอะ เอ้ยเอ้ย
ไปไประวังมีน้ำมีน้ำ
อ๋อได้โอเคลงพร้อมกัน
ไม่ต้องพร้อมมันจะระวังเลเซอร์อ้าว
เอ้า โอเคได้เดี๋ยวรอใหม่รอบนี้แล้วไปเลย
เดี๋ยวดูของมันดูของมัน
เอาเราไปหมดแล้วอะ
อ่ะโอเคไปลองล่าง
มันมาไม่พร้อมกันอีกกับไฟฟ้า
อ๋อไม่
เห็นปะ อ้าว
เฮ้ยมา
และ
ใครจะลงมันลงไปก่อนนะคนหนึ่งก็ได้
เออโอเคเอ้ยเอ้ย
เออ เออนี่วิ่งขวาวิ่งขวาเจ๊เอ้าตกน้ำ
มันลงยาวเลย อ้าว เอาวิ่ง
วิ่งเงื้อ
เดี๋ยวเจ๊กำลังเรียนรู้อยู่
ให้ผมลงไปเช็คก่อนไหมแล้วเจ๊ดูลงไปเจ๊ต้องวิ่งขวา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 โอเค
อ้า ขวาใช่ไหมเออ โอ้ยตกใจหมดเลยอะ มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาอ้า อ๋อถ้าอยู่ในนั้นไม่โดน
ไม่ มันมีเมฆอยู่แล้วโอ้โหแล้วอะไรเนี่ย
ระวังระวังตรงนั้น
ไปเจ๊วิ่งไปเลยเดี๋ยวผมต้องวิ่งไปต่อไม่งั้นเดี๋ยวบล็อกอันนี้มันจะหมด
บ้าจริงแล้วเจ๊ไปยังไงอะ
โอเค เจ๊วิ่งมาเออแล้วก็กลับมาขวาโอเค
อ้า โอ้โหทำไมมันมีเข้าใจวะ
โอ้ยผมเล่น puzzle หนักลำบากกว่านี้มาเยอะแล้วเจ๊ต้องมาโยนเจ๊ ไป
เราก็ต้องขึ้นไปเหยียบตรงนู้นใช่ไหม
โอเค อืมโห
วายมีต้องไปเหยียบตรงนู้น
ยังไงวะเนี่ย
แล้วก็มารับตรงนี้
ผมลองชนนี่ โหแล้วเวลาหมดอย่างว่อง
อ๋อ
อ๋อแป๊บนึงเจ๊กระโดดเจ๊กระโดด
เอ้า
อ้าวเห็นเวลาหมด
หุยมีแบบนี้ด้วยเหรอ
เฟลอะว่าเราไปด่านสองดีกว่าปะ ไม่ไหวไม่ไหวยังเล่นไม่ไหวหรอก
ด่านสองยังไงอะแล้วตอนนี้อะ
อันนี้ข้ามเลยยังเล่นไม่ไหวตอนเนี้ย
อ้าวแล้วเราข้ามไปไหนอะ
ผมไปด่านสองเลยอันนี้มันคือโหมดจับเวลาแล้วไงเป็นด่านที่เหลือ
อ๋อ
โอเคเราไป chapter สองดีกว่า
อ้าวแล้วเมื่อกี้เราข้ามด่านไปทำไมอะ
จาก อันนั้นมันคือด่านที่เหลือพิเศษไงเอาไว้ให้เคลียร์แต่ว่าเราเล่นกันคงไม่ถึงอ่ะ เราไปเล่นอันที่ไม่จับเวลาเดี๋ยวา
โอเคไปไป มาเริ่มกันใหม่นะคะ
ขนาด ขนาดไม่จับเวลาเรายังไอ้นี่แล้วล่ะพอตายปั๊บเราต้องเริ่มใหม่
ใช่
ดูดิ
อ่ะแล้ววายมีพาไปเล่นจับเวลาทำไมหรอ
โอ้โอ้ ก็ไม่รู้ไม่เคยเหมือนกันก็เลยลองไป test
อ๋อ อ๋อเมื่อกี้ลองไป test นะคะโอเคเรามาเล่นกันละมีคนบอกชอบเสียงกรี๊ดเจนะคะ
รู้สึกว่าต้องลง เออระวังนะเจ๊อันนี้ถ้าโดนถ้าเหยียบข้างบนจะไม่เป็นไรแต่ถ้าโดนข้างๆจะกลายเป็นกระดูก
จริงเหรอ
เออ
ยังไม่เคยเจอเลย
โอเคโอ้โหอย่าลงระวังระวังหนาม
บอกช้าไปไหมคะคุณเธอเอาใหม่เอาใหม่โอเค
หนามมันก็อยู่อย่างนั้นตั้งนานแล้ว เอาข้างบนก็หนาม
ไม่บอกอะ
เอาหนามมันก็อยู่ของมันนะเจ๊เอาไปชนมันเอง
ไม่เป็นไร เห็นมีคนบอกว่าชอบเสียงเจ๊กรีดนะคะ <laughs> มาเร็วมาเร็ว เป็ดกับนกเอ้ยนกหรือไก่อะมันเหมือนนกนะเหมือน
เออ
Angry Bird อะ
เอ้ยแล้วข้างบนโอ้โห โอ้โห มีเอ๊ะด่านนี้มีนี่ด้วย
มีอะไร
เตาปิ้งขนมปัง
เออนั่นดิมาเคลียร์ตรงนี้ให้หน่อย
โอเค
อ๋อถ้าเหยียบข้างบนได้ใช่ปะ โอ้โหวายมีเป็นจรวดเหรอนั่นน่ะ
ฮะแล้วมันกดอีกทีเป็นระเบิดเอง
อะชัว จริงเหรอ
โอ้ยเกือบตายเนี่ยตาย
เอามวยกระโดดจ้ำจ้ำอยู่ได้
<laughs> เดี๋ยวหัวก็แตกอ่ะ <laughs> เจ๊เจ๊ค่อยช่วยขยับไปหน่อยให้ผมไปก่อนก็ได้ เอาขึ้นโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ๊จะขึ้นไปเก็บได้ปะ
ไม่ได้ <laughs> เออได้ก็ได้ เฮ้ยขึ้นอย่างนั้นยังไงอะไปยืนบนหัวมันทำไม
โอ้ ย โอ้ เฮ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวผมโดน เจ๊ถอยไปหน่อย
โอ้โหระเบิด
แล้วมันต้องกะจังหวะแล้วเจ๊จะลงมานะ
แองกี้เบิร์ดกับ โดนัลด์ดัก
<laughs> โอ้แล้วมันต้องกะจังหวะยังไงเนี่ยโอเค
มาเร็ว
โอเคครับด้านนี้
เดี๋ยวตรงนี้เป็นลมยังไงอะเฮ้ยระวังระวังข้างบนไว้มีมันข้างบนมีหนาม
เดี๋ยว ข้างบนไม่เท่าไหร่แต่ถ้าไอ้ชนไอ้
อยากลองอะโอ้โอ้
ชนไอ้ เดี๋ยวก็ตาย
โอ้ โอ้
สมมติวิ่งมาแรงๆเนี่ยขึ้นไปตายนะ โอเค มาต่อมาต่อมาต่อ ต้อง โอ้โห
โยน ไม่เอาไม่เอาขอโยนมันมีอยู่ข้างหลังไป
แล้วโยน แล้วไม่ต้องชนตอนเออโอเค
แล้วเราก็มารับเจมารับเจ
แล้วเออเราต้องรับ ระวังโดดไปต่อลงรัว
เฮ้ยขนมปัง
โอ้ยไม่ต้องยิง ผม
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
มันคือขนมปังไงเจ๊ต้องขึ้นไป
เราจะตายไหมเนี่ยถ้าสู้กับมันเนี่ย
ไปไปเช็คเช็คข้างล่างก่อนข้างล่าง
โอ้ยช่วยด้วยโดนมันเอา
ไม่มันไม่ทำเราตายหรอกยกเว้นเจ๊จะไปอยู่กับเลเซอร์
เจจะไฟกับมันให้ได้เลยนี่ไงมันมีเลเซอร์
เดี๋ยวพอมันตายเดี๋ยว มันตายเดี๋ยวมันก็เกิดใหม่
เอาจริงเหรออุตส่าห์จะให้มัน
เดี๋ยวผมเก็บเพชรก่อน
ไปเก็บกันก็ได้ไปเจจะไฟเอง
เดี๋ยวผม warp ก่อนแล้วกัน
เออรอด้วย
เออผมขึ้นมา
ไม่ไฟละ โอ๊ย
เจ๊ต้องกระโดดตามอะระวังตกเลเซอร์เออรอขึ้น warp
เอา เอาอ๋อ โอ๊ย
ผลักมันลงไปหน่อยก็ได้กดดีทีนึง
โอ๊ย เอ
โอ้
อ
ไหวไม่ได้ลงไปช่วยเลย
ไม่ไหว ไม่ไหว เออ เอ้ามันเกิด
แต่มันก็ขึ้น มันเกิดไงเจ๊ต้องขึ้นอันนั้นไปเออรอ
กดดีใช่ไหมต่อยมันเนี่ย
แล้วก็พอถึงสุดก็กระโดดเข้าฟ้าไป
โอเคมา
โอเครอ
เอ้ยนั่นไงขนมปังปิ้ง
ขนมปังไหมเดี๋ยวแม่งติดไฟผมว่าแล้ว <laughs>
เสียวไม่ไหว
เฮ้ยมันตกน้ำแล้วมันตกน้ำแล้ว
ขนมปังมาได้ไงอ่ะ
โอ้ยมันมาอีกแล้วโอ้ย เจ๊ต้องขึ้นจากตรงนี้ไม่ต้องลงมาเดี๋ยวมันแค่ต้องลงไปเก็บเพชรโอ้ยติดไฟอีกแล้วโอ้ย
เตรียมตัวกระโดดเลยนะคะ
โอ้ยเนี่ยมันติดตรงเนี้ย
มาโอ้โหผ่านได้แล้วเดี๋ยวระวัง
โอเครอแล้ว แต่ตรงนี้ระวังโดนยิง
เฮ้ยเครื่องอะไร
มันจะยิงสลับ มันจะเครื่องยิงสลับซ้ายขวา
เครื่องยิงอะไรอะขนมหวานเหรอ
ขนมหวานเลยโดนทีก็เละ <laughs> โดนไปเลย
เอ้ยรอตรงนี้ ตรงนี้คือหมอบใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยน้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็งระวังตอน
เออลื่นระวัง
อย่าลื่นตกน้ำเลย แล้วอันนี้อะไรอ่ะเดี๋ยวลอง
เพชรไง
ต้อง อ๋อระวังเอ้ยโอ้โหโอ้โห
โอ้
โอ้
เราจะรอดไหมเนี่ย
นี่มันต้องจังหวะ1 2 1เออ
เย
ไป โอ้ยลำบากแค่ด่านเดียว
้ ผ่านแล้วนะคะเออด่านเดียวก็เกือบจะแย่
ผมไม่ค่อยใส่อารมณ์ในการเล่นก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับ
<laughs>
ณเวลานี้ดึกแล้วแถม
ไม่เป็นไรค่ะ
ต้องเล่นใช้สมาธิเล็กน้อย
ใช่เอ้ยตอนนี้มันคือซีน2เอ้ยมันคือแอค1อยู่เลยเหรองงไปหมดแล้วเนี่ย
Act 1 scene 2แต่ว่าเป็น chapter ที่2ไง
อ๋อ ลงดีๆนะคะ
อันนี้แค่หลบไปก็จบแล้วแต่อย่าวังตอนออกเนี่ย ว่าแล้วมันต้องดักสองทางออกก่อนระวัง
เฮ้ย
ระวังโดดโดดโดดโหอันนี้ว่าสุดทางข้าง ระวังไอตอนทางออกอะน่าจะมี
<laughs> เรื่อยๆมาตรงนี้กันอ้าว
มีบล็อกหลอกวะเนี่ย
น่าจะมีฝั่งนู้นด้วยนั่นไง
อ๋อเห็นว่ามันหลบอยู่ใต้ต้นไม้
ไหนอ่ะอ๋อเมื่อกี้เพชรเมื่อกี้นะ
ไม่ เออ เนียนมาก
เออเนียนจริงด้วย
ไปละ ไประวังน้ำเอ้ยระวังอย่าโดดสองชั้นนะ
เฮ้ยไม่รู้งง
มันจะชิ่งตกน้ำไง ข้างบน
เอ้าทำไมทางออกอยู่ตรงนี้ยังหาไม่ครบเลยเพชรอ่ะ
ไม่ทางออกอยู่ทาง
โอ๊ย
อีกฟากโหหนาม
แล้วเจ๊ลงไม่ได้มันมีลงไงอ่ะ
อ๋อต้องเหยียบต้องเหยียบหน้านี้แล้วก็ต้องกระโดดข้ามไปอีก
เอาเวน
เอา
อ๋อกระโดดข้ามยังไงอ๋อมันต้องรอให้นี่อ่ะโอเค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 มา
ตาย เออ มันต้องรอมันต้องรอระวัง
อ้า <laughs>
ถ้าวิ่งลองวิ่งขวา
กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองตากระจอกแลมอง
รอ ขาออกระวังด้วยมันเลื่อนมันเลื่อนมันเลื่อน
เบรกแล้วเบรกไม่ทัน
คือมันเบรกไม่ทันไงถึงบอกว่าไม่ให้วิ่ง
มา โอ้ยแล้วมันมีไปได้ไงอะ
มันต้องใช้ความเร็ว เดี๋ยวผมเหยียบหัวเจ๊ไว้เจ๊ลงไปซ้ายเลย
เออ ใช่ใช่ มาเร็ว
โอเค เนี่ยตรงนี้ระวังอย่าพึ่ง ระวังระวัง
ไหน อ๋อนั่นไง
โด ดชั้นเดียวโดดชั้นเดียว ระวังหัวเอ้ยเจ๊แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งยืนตรงกลางก่อน
บล็อกหลอกเปล่าเนี่ย
ผมว่ามีแน่นอน อ้าวไม่แน่
<laughs> หน้าแตกไหมเนี่ย
แน่นอนว่า ค่อยๆเฮ้ยอะไร
มาเฮ้ยอะไร
ที่บิน
พัดลม บอกทีกลางยังไง
กด space
กดอะไรค้าง
กดยิ่งกด spacebar รัว โห
บินยังไงบอกทีกด spacebar ไม่เห็นบินเลย
กลัว กู อ๋อมันเหมือนเครื่องร่อนอ่ะ กดค้างเหรอมันโดดไม่ถึงอยู่ดีอ่ะ
ไม่บอกทีบินยังไง
กด spacebar ซ้ำอีกรอบไงเดี๋ยวผมต้องอยู่บนหัวเจ๊อะ เนี่ย เออเฮ้ยมันโผล่ไหนวะ
โอ้ตรงนี้ไง
โอเค
เวน แล้วฉันเลยจ้ะ
เอาขวาไปเอาขวามาโอเคกด W ค้างไว้ด้วยเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของท่านนะครับข้างล่างมีอะไร
มีพัดลมอีกแล้ว
มี โอ้แป๊บหนึ่ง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 
เฮ้ยขาดอันนึง
โอ้โหแล้วลงไปจะรอดปะเนี่ย
มันมีหนามเปล่าดูดิ
มีดิเต็มพื้นเลยเนี่ย
เวน หรือว่าเราจะไม่เก็บ
เจ๊กด W เจ๊กด W ไปแล้วกันเสี่ยงนะ อะไร <laughs> ใจเย็น
อย่างลุ้นอะใช่ไหมเมื่อกี้เราลุ้นว่าจะต้องเริ่มใหม่ละ โอเคจบแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่ คือ ผมเพิ่งรู้มาสูตรหนึ่งเวลาไอเนี่ยเวลาเราวิ่งลงอ่ะ เราสามารถกระโดดได้สองชั้นตามปกติ
อ๋อ อุ้ยครบไหมเนี่ย ขาดอันนึงเหรอ
อ่าอืมคงเป็นบล็อกหลอก
ตรง มันน่าจะซ่อนอยู่นะคะ
โอเคครับมาต่อกับ act 1 scene 3นะครับกับวามีและ rindere ใครจะลงล่างใครจะขึ้นบน
ใช่ค่ะ มันมีข้างล่างอะไรอ่ะ ห
โอ้โหู ข้างบนนี่ต้องรอบล็อกเจ๊มาขึ้นมาช่วยข้างบนก่อนนะ ช่วยกันยิ เฮ้ยได้แล้วแม่งหนี เอาโดดโดด
เดี๋ยวดิกระโดดแล้วกดอะไรกระโดดแล้วกด A ใช่ไหม
กระโดดแล้วกดเอเออเอาอยู่ห่างๆห่างๆเลย
มันไม่ติด มันไม่ติดอ่ะ
แล้วผมเข้าไม่ได้เลย
นี่ไงกดได้แล้ว
แล้ว มัน โอ้ มันต้องเร็วจริงๆอ่ะ
โอ้โหได้แล้วเนี่ย
เออ เฮ้ยข้างบนมีหลอกปะไม่มีนะ
ไม่มีไม่มี
ลงมาข้างล่างกัน โห
เฮ้ย
โหโอ้โห โดดหนึ่งชั้น
<laughs> เฮ้ยตรงนี้ระวังระวังระวังหนามข้างบน
<laughs> อืม
เฮ้ยอย่างนั้นยังไงอะสองครั้งหรือครั้งเดียว
ระวัง กระโดดครั้งหนึ่งแล้วรอให้มันดีเลย์แล้วอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อโอเค
แล้วโดดไปก่อนระวังหัวนะเอออยู่เฉยๆไว้
มาเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วเออเออ ผลักมันไปสู้กับมันครับเจริน vs เนโกะจัง
เดี๋ยวดิ ใช้ของอะไร
ตายแล้ว โอ้
ไอ้ตรงนี้เอายังไง
เฮ้ยว่าตรงเฮ้ย
ตายแน่ลงไปตายลงไปตายนั่นน่ะมันเห็นแล้ว
ว่าบล็อกเหรอ บล็อกหลอกบล็อกหลอก
อุ้ย เฮ้ยบล็อกโลกเย็ดแค
เพราะยังไงมันก็ต้องมีทางเข้าไง
่ มาเร็วเฮ้ย
ระวังข้างล่างด้วยน่าจะบล็อกหลอกเหมือนกันปะเฮ้ย
มีข้างล่างไหมมันมีหลอกไหม
ก็ มี
นี่ไงเก็บได้ด้วย
นั่นไง โอเค ระวังนะ
โอ๊ย ตกใจเลยอ่ะกรีดไม่ทันหุยตรงนี้ยังไงอ่ะ
ระวังหนาม รอดู อ๋อเจ๊ยิงเออ เฮ้ยที่จริงมันต้องกดโยนไปด้วยป่ะเจ๊กด
อ้าว
W ไป
เวนแล้วเราไปไงวะเนี่ย
เออ อย่าเพิ่ง
โอ๊ยเกือบโดนข้างบน
ระวัง อย่ากดสุดเอ้ย
เฮ้ยแมว
อะไรตัวอะไรอ่ะ
เพชร เห็นเพชรไหม
บอสเหรอ
เห็นเพชรไหมมันถือเพชรอยู่
แป๊บแป๊บ เออเรากันไว้ก่อนเราไม่รู้ความสามารถมัน ไออันนี้เจวิ่งไปก่อนนะวิ่งวิ่งตรงเลย
ต้องรีบไป มา
เราเลยไม่รู้เลยไอตัวนั้นมันโหดยังไงข้างล่างมีอะไรวะมองไม่เห็นเลย
แมว
โอ
ไปเคลียร์ให้หน่อย
เค อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่าขัด
จะยิงอันนู้นหนู
โอ้ยจะตกน้ำตายอะเนี่ยบอกว่าอย่าเพิ่งยิงจะยิงทำไม
เกือบไป มันมีอีกตัวนึง
โอ้ย ไม่เลิก ก็บอกว่าไม่ต้องยิง
ก็อยากลองอ่ะ
อยากลองก็ได้
เอา ไฟมีออกก่อน
<laughs>
เอาเร็วไปก่อนไป
อืม
ตรงนี้ก่อน
ยังไง
นั่นไงเอา
เฮ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับกลับ
ตายแล้วเหลือเราคนเดียว
ไม่ต้องยิงนะครับ
ค่ะไปลองนี้เลยก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวซวยครับ
เป็ดกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลอง นี่มันไม่มีเพลงอุ้ยมึน
พบแล้ว
เย่ถึงทางออกแล้วนะคะมาเร็ว เย
ยาฮู
่
โอ้โหกว่าจะผ่าน
<laughs> ครบไหม
<laughs> น่าจะครบ
ครบแล้วห้ามเลิกนะ
เพราะ อืม
<laughs> เรียนแบบเขามา
เรียน
เอ้า
แล้วตอน โอเคครับโอ้โหจบแล้วนี่ว่าเย้
เย้โอเคจบกัน part นี้เลยละกันจบ part ที่4ไว้เพียงเท่านี้เนอะก็ แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณแจ็คท็อปอัพด้วยนะคะสำหรับเกมดีๆแบบนี้
เสียงมันจะดังว่าโอ้ย สำหรับใครที่ชอบก็เอ้ยติดตาม <laughs> รับชมได้ที่
Channel ลินเล
channel rindere จัง
จองนะคะ
หรือว่า YouTube slash channel slash yandere 9นะครับผม
เจนเลข9นะคะเผื่อใครไม่เข้าใจนาย อุ้ยวายมี่รู้ไอ้นี่ด้วยเหรอ
ไม โอ้รู้ตั้งแต่เปิด channel ใหม่แล้ว
โอเคค่ะยังไงก็ไว้เจอ
โอเคครับ
part ที่5นะคะ
ก็ฝากติดตามไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ กับเป็ดและไก่ KFC and MK
เอ้ยใช่ทำไมเราเพิ่งคิดได้อ่ะเอ้ยเดี๋ยวตั้งชื่อว่า KFC กับ MK
สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
bye bye
บ้า <laughs> บ๊ายบายไง
รับนะ
จูบูจูบู
bye รับนะ
จูบู
bye รับนะ
จูบูไปละบ๊ายบาย
หงุดหงิด